นะว่าโอ้ยสองร้อยห้า
ปีเจ็ดเก้าแผ่นดินไหวแล้วมันบ่ได้ใช้แล้วเงินน่ะ
โอ้ยมันบ่อยตายน้ำกันมันก็บ่ได้ให้น้ำกันตายพร้อมกันมันก็บ่ได้ให้น้ำกัน
อืมฟ้าวเอามาใช้มันก่อน จักหน่อยแผ่นดินไหวนี่ก็ยากซั่นตั่ว
ว่ายากเลยก็หมดอยู่ในองค์หรอก็มีองค์อยู่ไง
<laughs> วงวงมันสิกิ่งไปเรื่อยๆมันดอก
อ้าว ช่วยอะไรเนี่ย
ซอยแบบใดเดี๋ยวบอกฟังดู
เอาเยอะมันมันบดนั่นเนี่ยมันแตกแตกง่ายเด้โอ่งมันบ่หมุนไปอ่ะ
เอามันตกลงไปในแผ่นดินไหวแผ่นดินแยกออกเนี่ย
มันบ่สุดลงปานนั้นหรอก
อ้าวแล้วท่านคนที่ตายย้อนเด้อ
ตายก็มันโง่จังหลบเนาะมันอยู่นี่จะตัน
หาแต่ตึก หาแต่ตึกลมทับโอ่งไปจังซั่นเด้
โอ้ยตึกมึงได้อะไรที่เจอครับ วิชาของงานก่อนละ
แต่แล้วเอามันกิ่งไปทั่วทีปเนาะ
ง่วงก็สิหมุนไปพร้อมกันกิ้งกระซังแล้วว่าต้องบอกว่าเป็นหยังไหม
มันลอยไปน้ำน้ำน้ำหยังไปฮะ
เออไม่ง่ายเลยกินบักหอยในโอ่งเลยหอยเลี้ยงหอยเนี่ย
น้ำเขาก็สิจมลงไปตายอีกแหละ
โอ้ยโอ่งบ่จมง่ายๆเด้
โอ้คือส่งรำซ้ำแต่มื้อนี้
มันยังเดือนหรอก มันก็จะเอาค่าโทรศัพท์อีกหกร้อยคน
ออกเทื่อหลายปานใดแล้วนี่
แค่สามบาทห้าสิบแค่สามบาท
คือว่าเขาบ่จ่ายบ่จ่ายซั่นบัดยามเขาให้เขาก็ให้จังซี่ตั่ว
เอาก็งับเขามาเดี๋ยวเขาค่อยให้จะบอกว่ามืออีกเมื่อวันที่ยี่สิบเจ็ดนี่เขาบ่ให้เด้เขาสิมาบ้านวันที่อีกสามมื้อเขาสิมาบ้านเขาก็บ่โอนมาให้งั้นจนกว่าเขาจะมา เขาถึงจะให้
ว่าตัวมันคือบ่โอนเฮาก็ตายตัวหาเที่ยมันขาดแล้ว
ไม่ก็เป็นอย่างนั้นแหละนี่เห็นบ่เขาบ่โอนมาเนี่ย
อืม อืมมัน
แล้วที่ยี่สิบเจ็ดเขาก็จะได้เงินเนี่ยเป็นไร
ออกเงินสดอ่ะ
ฮะ
เขาจ้างเขาจ้างให้เงินสดมันเถอะ
แต่ธรรมดาเขาจะโอนมานะ
สิบบาทเอาหยังนี่สิบบาท
อันวันนี้เขาบ่โอนนะเขาต้องร้อยข่อยวันนี้มาเราให้รถว่าแม่นเด้
อืม อ่า
วันไหนฉันกลับวันนั้นเราคุณจะมีตังค์
อ่านั่นจังซั่นแล้ว
เอาก็เป็นแต่สงกรานต์มาหลายมื้ออาจารย์นี่ก็บ่ให้เด้
เมียไปนี่
เนี่ยแหละเนี่ยมาเช้านี่
โอ้เพิ่นนั่น
บ่ซั่นก็บ่ได้เงินเดี๋ยวเขาบ่มีเงินน่ะมาสิบมื้อก็จ้าง
อ่า อ่า
เขาก็บ่ให้หรอกสิบมื้อเขาค่อยให้
เขาคือลีลาแท้วะ
เขาเป็นจังซั่นว่า เขาเป็นโรคหรือหยังบ่
อือ
เขาก็งงๆกับเขา เอาเป็นหยังมันคือบ่ให้รถเงินก็
แต่เคยได้ยินว่าเขาจมอิหยังให้เขาว่า
ไป
ยินว่าเขาจมหยังเขา
จมเลยหยัง
ไปลักขายของอิหยังเขา
เว้ยประธานจริงว่าคนเลี้ยงวัวอยู่ไว้ขายจริงว่าจริงสิป้าโจ้ยหมาหมาก็แบบนี้นะวางสิล่ะไปยังกูผิดอยู่ตีกูเลี้ยงวัวขี้เจ้าเลี้ยงช้างยังสิขายขี้ช้างเนาะ
ขายอยู่ ก็ยามเขาบ่มา ถามเขาติ
กูเลี้ยงวัวไม่ขายขี้วัวกูกินหยัง
ว่าเขาน่ะ
เออเขาวางสิล่ะว่าปากว่า
ที่ ปากบ่ล่ะ
นี่น้องกูขายของวัวเจ้าด้วยจะวางระวังเป็นสูเขาวางสิล่ะ
บ่ปากแล้ว พี่อ้ายว่าหยังบ่พี่อ้าย
บ่กล้าว่าต้นหนาหรอกนี่ต้องมาหลังล่ะ
เอ้ ไปจมทีหลัง
เออวางต้นหนาว่าแข็ง บอกอีแกก็แกไม่แข็งหรอก
โอ้คันมีเงินในถุงส่งเก่งเนาะ
ว่าอีดีแล้วก็ว่าอีว่าก็ว่าเป็นหยัง
<laughs> เขาให้เงินแล้วต้องส่งเก่งคักแต่ว่า
แพ้เอากูเลี้ยงวัวกูต้องขายวัวมากู
เออ
ขายตัวเนาะ ว่า
<laughs>
เว้ย กูจะขายเงี้ยกูต้องเอาวางดีละ
ลูกค้าก็มาเอาตอนเขามานี่แหละติ
เอาวางสิ กูจะจะขายบ้าน กูจะขายเนี้ยตรงกูว่าจะขายหลังละหมื่นละหมื่นเนี่ยสามหลังนี่เนี่ย
เออ
แต่ผมมีผู้มาซื้อกูนาเขาวางสิล่ะ
บอกว่าน่ะ
เออ
<laughs> วางไหนล่ะ
กูจะขายเป่าให้กูแล้วกูจะขายหลังละหมื่นละหมื่นเนี่ยยังสามหลังนี่เนี่ยดอก
เออ
ผมมีคนมาซื้อแม่ดอกก็มาซื้อกูไปแล้วกันดอกเขาวางสิล่ะ
<laughs>
วางสั่นไปกันดอก
เออ
ว่าแม่งสิล่ะ
บัดนี้ไปอาลาดเลย
ไปยังก็เป็นสั่น ภาษาจีนว่าจะมีอยู่ไปยังอยู่แพง
เขาบอกว่าวันนี้เขาเมียวัน
กูจะขายเอาหัวไปยังน้อยนี่ก็วางสิล่ะ เนี่ยกูก็จะกาขายแล้วไม่มาซื้อตัวซื้อตัวก็วางสิล่ะ
เขาบอกว่าตอนเขาเมีย
มาหลับกูเมียตัวเขาเอินใจอยู่หรอก
<laughs> เขาฟ้าวหนีเลยอยากเขายันขอเงิน
ก็บอกเขาเอินใจอยู่หรอกเขาเมียเราเอินใจอยู่
เออ
แล้วไอ้ของก็จะอย่างนี้อยู่แล้วเออ แต่สิลารับไปอีกนะรับไปต่อนะ
อันนี้น้องเดียนเบิ่งอยู่เด้เนี่ยชิป
เบิ่งโลดไม่อยากจะเมีย
เขาได้ฟ้อง
ว่างโลด
ฟ้องนี่พ่อไอ้แม่
อืมพ่อ
แม่ป้า
มึงก็บอกมึงกลับมาเลี้ยงทั้งตัวไปวางสิล่ะ
แม่ป้าจมให้พ่ออยู่คนแหละบางทีล่ะ
อืมแต่ก็มาเลี้ยงอีกทั้งตัว โอ้ คักเนาะ ให้
เอาเอาคลิปนี้ยาวเต็มที่เลยมื้อนี้
อืม
สิไปไสต่อนี่เที่ยง
มันจะเสียหยาแล้วมันจะหยาว่ามันไปเอาลมหัวแล้วก็ไป
อืม
รอสร้างมาส่งเครื่องตัดหญ้า
เอาหยังอีกฮะ
แต่ถ้าสร้างเครื่องตัดหญ้าพังยังบอกเงินไปเขาเอา
หยังอ่ะเอาห้าบาทหรือสิบบาทน่ะ
ก็บอกเงินไปห้าบาทก็ ยังบอกเงินไปเขาส่งเครื่องแล้วทั้งที่ว่าเครื่องพังเนาะคือว่า
อืม
วันนี้มีเงินเก็บบ่ว่าก็ว่าสิล่ะเงินที่ใส่มันเก็บช่วยกูกูก็ใส่ไปนั่งหนางานของกูมันก็หรอกเรื่องหัวเรื่องหยังน่ะมันน้ำมูกเว้ยถ้าว่าใครเขาตั้งหาอยู่เพราะว่า
พอพอพอบอกจักแล้วว่าว่าพื้นตะแจ้แล้วเขา
ปากกูก็มึงแม่กันเว้ยกูไม่บอกแล้วกูเองหรอก
อ่า